สวัสดีครับ พี่น้องชาวไก่ชน วิธีการสั่งของนะครับ วันนี้ ของเราจะมีอยู่สามขนาดนะครับ สามขนาดขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับสิบสองใบ สองร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขนาด หกร้อย มิลลิลิตร นะครับเนี่ยนะฮะหกร้อย มิลลิลิตร นะดูนะเนี่ยมันก็จะเล็กกว่านะ หกร้อย มิลลิลิตร สิบสองใบหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็มีขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับสิบสองใบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเก็บเงินปลายทางนะครับ คุณลูกค้าสามารถสอบถามทางแอดมินได้เลยนะนะครับถ้าแอดมินตอบช้าอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับคุณลูกค้าโทรได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลยโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สองนะครับ จะส่งทั่วประเทศนะครับผม โอเคนะครับพี่น้องชาวไก่ชนขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ